ทดลอง1 เดือนเอาประตูให้ปลวกกินพญาปลวกเจอพญา uPVC วางไว้ตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว จนวันเนี้ย12แล้ววันแม่พอดี
รีบถ่ายก่อนพายุจะมาแล้ว
พร้อมไหมจะยกขึ้นมาแล้วนะ uPVC แท้แข็งเกินปลวกแทะไม่ไหว บางคนคิดว่าโจรเข้าบ้านประตูหายที่แท้ปลวกกินประตู มีลูกค้าบอกว่าเจอปลวกสายพันธุ์ใหม่กินประตู uPVC เป็นไปได้เหรอ ความจริงคือปลวกกินวงกบที่เป็นไม้แต่ไม่กินประตู อ้าว พอกลับไปเช็คปรากฏว่าไม่ได้ใช้วงกบ uPVC นี่นา ถึงจะใช้ประตู uPVC แต่เป็นวงกบไม้ก็ไม่รอด บ๊ายบาย ปลวกกินไม้เพราะมีเซลลูโลสแต่ไม่กิน uPVC เพราะเป็นพลาสติก มันแข็ง สรุปเกลียดปลวกใช้ประตูและวงกบที่เป็น uPVC แท้พญาปลวกอายุ 25-50 ปี สบายสบายได้เลยนะ ดูนะพญาปลวก มีหรือไม่มีเดี๋ยวจะทุบให้ดู เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยโอ้ยมาแล้ว ไม่เจออ่ะ แต่อยากเจออ่ะ อยากเห็น